ที่จังหวัดสตูลก็เตรียมความพร้อมช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเช่นกันค่ะ จังหวัดสตูล-เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ร่วมรณรงค์ความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ นายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล-เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 พร้อมปล่อยขบวนรณรงค์กิจกรรมความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อกระตุ้นเตือนให้หน่วยงานทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนตระหนักถึงความสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุและอุบัติภัยต่างๆโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรมที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูล
โอกาสนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้กล่าวเน้นย้ำขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างจริงจังและต่อเนื่องโดยมุ่งเน้นการป้องกันและลดปัจจัยเสี่ยงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทั้งส่วนราชการและภาคเอกชนองค์กรภาคีเครือข่ายและมูลนิธิต่างๆที่ได้ร่วมกันในการปฏิบัติงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและขอให้ทุกท่านปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังมุ่งเน้นความปลอดภัยค่ะ
ทั้งนี้ค่ะจังหวัดสตูลได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2568 มีเป้าหมายเพื่อลดความสูญเสียทางร่างกายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนภายใต้แนวคิดขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุซึ่งกำหนดช่วงระยะเวลาในการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 3 ช่วงคือช่วงก่อนควบคุมเข้มข้นช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วันและช่วงหลังควบคุมเข้มข้น 7 วันประกอบกับช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันประชาชนใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงเวลาปกติ